อันนี้ก็ห้อยเวียดพี่น้อง รถเวียดนามคือกัน อันนี้ คันนี้ยัดเอางัวบาดนี้ เวียดนามมาสามคันพี่น้อง เอาควายสองคัน เอาควายคันหนึ่งซะดอก เอางัวสองคัน คันแรกคันสีเขียวนั่น ได้อันงัวไปเต็มรถ พอดีคันหนึ่งคันสีฟ้าก็ได้ควายเกือบเต็ม คันนี้ใส่งัวนี่พี่น้อง มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งบ่ได้น้อยเด้ เอาทุกไซส์ น้อยๆก็เอา ใหญ่ก็เอา น้อยก็เอา นี่พี่น้อง อ้วนก็เอา ไซส์น้อยก็เอา ไซส์ใหญ่ก็เอา เอาบ่อั้น ลังๆมาพี่น้อง คันนี้แก่งัวเฉพาะงัวเลยอย่างเดียว เอาแต่งัวคันนี้ พุ่นแม่นเบิดเลย
โอ้
เอาเลย ใส่นี่ก็หมื่นกว่าบาทพี่น้อง ตัวนั้น 8,000 ไปเวียดพี่น้อง ไปเวียด ตัวใหญ่ขึ้นก้อนน้อยคัดไทย ไปใส่ใหญ่ขึ้นเลย ซุ่มใหญ่นั่น ตัวละ 20,000 ตัวละ 30,000 ก็มีพี่น้อง ซุ่มมันใหญ่งัว คนอ้วน ซุ่มน้อยนี่ก็หมื่นกว่าบาท ซุ่มนี่หมื่นกว่าบาท นี่งามๆเลย อ้วนๆเลยนี่ ฮอดหมื่นบ่นี่ โอ้ 13,000 นี่พี่น้อง คนอ้วนเลยเนาะ ลูกหมูหัน โอ้ ลูกหมูหันอ้วนดีเนาะ มันอยากเตี้ยเนาะ หมูหันนี่เนื้อหลายพี่น้อง แต่ว่าอันเตี้ย ลูกใด ลูกใดมันดี เล่ พ่อพันธุ์ใดมันดีเนาะ
ได้แต่คนมากครับ
โอ้ ส่วนมากเขาเล่นแต่หมูหัน หมูหันแม่ นี่เนาะ หมูหันนี่พี่น้อง เนื้อหลายอยู่แต่ว่าอยากเตี้ย งัวแม่เพิ่นก็เอา งัวโค้ง อย่านอนเด้ ดึง ดึง เก้า เก้า บ่เก้า กำลังเลี้ยงขึ้นพี่น้อง ตัวใหญ่เอาขึ้นยากเด้ ทั้งตัวก็ได้ อยากหายเด้ ลูกบ่ได้เงินเขาเจ้าเด้
ลูกบ่ได้เงินเด้อ
เขาเจ้าบ่ซื้อได้งัวนอน ตอนเอามาบ่ได้ยากบ่ โอ้ ยากคือกัน ลุกแม่ หาเงินหาทองตัวมา ว่าหาเงินจังได กลับเมือบ่ได้กินหญ้าเด้ เขาลงโทษ บ่ยอมลูก
ยอม ผมก็บอกมาเมื่อ 4 โมงแลงก็ฮอด 3 ทุ่ม เอามาขายได้เงิน 100 เดียว เอาละยอมยังวะ ง่วงสิ
เราลุกละบาดนี่
ไปจะมุ่นเอากล้องวางไว้
โอ้ย อย่าให้วางกล้องเลย หน้าที่ไผหน้าที่มัน
เอากล้องวางไว้
กำไรบ่แบ่งเฮาจักเทื่อเว้ย
เอากล้องวางไว้ แล้วดึงขึ้นซอยกัน เพื่อสิได้เงินเขา
นั่นละ
เงินก็ได้อยู่เนาะ
ไปไป
โอ้ย ไปท้ายรถติดลมอยู่นะ
ใช่ละรถ โอ้
ระวัง ระวัง ระวัง
ห่วย ขั้นปันขั้นสมยังบ่ขึ้นอยู่เว้ย นอน สายนอน
ค่อยดึงเข้ามาเอา
มันสิได้เงินเขาบ่เนี่ย เขาว่าบ่ขึ้น บ่ได้เงินเขาเจ้าเขาว่าเด้
บ้านนี้เอาดากสู้กันป้องมันขึ้นเลย
แม่นอยู่ แต่ว่าขอให้มันขึ้นรถเปียบคันนี้ซะก่อนนี่ อันดึงพัดล่มแหม อันแย่พัดนอน อ้าว เวียนกันอยู่หั่นล่ะ จักสิขึ้นบ่ขึ้นดอก จักสิได้เงินเขาบ่ได้ อันบ่ขึ้นบ่ได้เงินเขาเด้นั่น แต่ว่าสิได้เงินเขาจะได้บ่ขึ้น เอาดึงเข้าไป นั่น ย่อหน้าลงราคาหน้า เรียบร้อย ไว้อย่างเดียว ย่านบ่ได้เงินเขาอยู่พี่น้อง ขึ้นมาสามหม่องแล้วเด้อนี่ มันนอน มันยอม มันสิเอาเมือได้ สิเอาเมือได้บ่บาดนี้ มันบ่ได้ขายก็ได้ ตอนเอามาก็หามาเพิ่นว่า ตอนเอาเมือก็สิหาเมือเลยเนาะ มันนี่ล่ะ หันสายนอนมันเป็นสิล่ะพี่น้อง ลำบาก ดึงขึ้นเอา หามเอาแล้ว คือเก่าแล้ว เอาไม้มาส้นหน้ามันแน่ คนดึงได้เดียวนี่พี่น้อง ข้าวมันว่าซั่นเพิ่นว่า เอาไม้มาส้นคือเก่าแล้ว ไม้อยู่ไสละไม้ ไม้มาหามเทิงมันท้องมันนี่ สายนอนมันก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง แทนที่สิได้ขายก็บ่ได้ขายแล้ว เขาเจ้าคืนเงินเด้บัด มันบ่ขึ้นมาเมือบ่ได้ เฮ็ดจั่งใดมันก็บ่ขึ้น มันจักนอน สายนอน กัดหางดูล่ะ แข้วกัด แข้วบ่มี แข้วบ่ดี ขึ้น บ่ได้ บ่ติง มีแต่คิกซื่อๆ เนาะ เอาไว้นี่ละ แบ่งพูดเมือไปหยังล่ะ ปั่นกันโลด <laughs> บ่ได้แบ่งพูดเมือบ่ เจ้าค้อนมาแน่ เอาค้อนมาแน่ เจ้าผู้เป็นเซียนนายฮ้อยแม่ เจ้าเคยเอาขึ้น เจ้าเคยพ้ออยู่แบบนี้ เคยพ้อบ่ เฮ็ดจั่งใด ฮะ
แล้ว เมื่อเฮ็ดแล้ว งานเสียก่อน เมื่อเฮ็ดแล้ว